อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัชินโนมรธรรมนาอภิกรรมภิปุนาสมิเทวนาเขมิยาตุเสตายามากันทากาจายยสัสินโนลพิตการามาเสภาโชตินามัาจะอัสวะนิมานาเลติโนอาคูอาถาคูปลินิมินตาทเสถเดยสาสากายาสพเพนานาตาวันมิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัชินโนมรธรรมนาอภิกรรมภิปุนาสมิเทวนา สัตเ์เตเทวานิกายาสัพเพนานัตวะวิโนนานเมรไวนะอาคันฉุญเยจันเยสาธิสาสหะปวุทธาสติมคีรังโอคาตินามะนาสวังทะเขมโอคาตะลังนาคังจันทวังอสิตาติตังสุภรามาภรามาตจารปุนาอิทิมโตสหัสนากรุมาโรติโสจาโสปะขาสีติมวะนังสหัสภรามาโลกานามหาภรามาพิติติสติอุปปัณโนสุติมันโตวิสมากายโยยสัชิโสทัาเสธาอิสลาอาคูปเจกะวะสาวันติโนติจัส มชัตต like, ัวอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเทพิกันเตสิเทเเวสภามาลาเกมาลาเสนาปิกามิปนักปัสสากกนะฮะสามาทิยังเกธากันะฮะทาปะระทาลาเกนะพันธามันทุกโวสมนตาปริวารเลธถามาวมุจิทาโกจินะอิติตะมาเสโนกันนะฮะเสนังอเปศยีปานินาตลามหัจัสรังกาตะวานาเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนายันโตสาวิชโก ตาธาโสปจุธาวันติสังปูทพองอาสยังวเสตเจสพังอภิญญาวาววาิตวานาจคุมาตโตอมันติสัาสาวเขศาสนนาเตเทวัญญาอภิกันตาเตวิชานาาวิตโวเตจอัตปมะกะลุสุตวะพุถธสาศาสนาวิตาราเคหิปการมุงเนสังรมันปิอิชยุงสภเวิชิตาสังฆมาพยาติตายาสัโมมธันติสหภปูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ เสวนาจะพารนางปฏิทานจากเสวนาปูชาจะปูชาิยนางเอตัมมังคลามุตตะมังปฏิรูปะสะปฏิรูปะเทสะวาโสจาบุเพจากตาปุญญาตาอัตตะสัมมาปิธิจากเอตัมมังคลามุตตะมังพาหุสัจาสะสิบปัญจวินโยจากสุสีคิโตสุภาทิตาจากวายาจายาวาจาเอตัมมังคลามุตตะมังมาตาปิตุอุปัฏฐานาปุตตะ ทารสัตสังฆะโหอนาภุราจ a ก,กัมมันตาเอตัมมังคลรามุตตมังทานาจ่าธรรมาจริยาจา่ายาตตากานะจ่าสังฆะโหอนาวาชานิกัมมารีเอตัมมังคลรามุตตมัง